เมย์ขุดภาพคู่อั้มเมื่อ10 ปีที่แล้ว พร้อมชี้จุดต่างจากปัจจุบัน มิตรภาพยาวนานไม่เสื่อมคลาย สำหรับสองสาว เมย์ ปทิดา กำเนิดพลอย หรือ เมย์ เฟื่องอารมณ์ กับเพื่อนซี้ อั้ม พัชราภา และล่าสุด เมย์ ปทิดา ก็ขุดรูปคู่สาวอั้มในอดีต เมื่อ10 ปีที่แล้วมาแชร์ พร้อมชี้จุดแตกต่างจากปัจจุบัน แกงตัวเองว่า คิ้วของตัวเองเหินฟ้ามาก และตอนนี้เปลี่ยนเป็นมากันคิ้วให้ต่ำลง และชมอั้มว่าสวยเหมือนเดิม Facebook เด้งมา ย้อน10 ปีที่แล้ว มันก็ไม่เปลี่ยนมากเนอะ มีคิ้วของอิชั้นที่แต่ก่อนเหินฟ้ามาก ปัจจุบันนี้เปลี่ยนมากันคิ้วให้ต่ำลง ก็ช่วยให้หน้าเปลี่ยนได้ ส่วนอั้มสวยเหมือนเดิม แฮชแท็ก10 ปีที่แล้ว